หุ้นกลับตัวสัมพันธ์กับแนวรับจริงไหม นี่คือเนื้อหาวันนี้ที่โชคจะสอนอย่างจริงจังนะครับผม พี่ครับ เซฟไฟล์ภาพนี้เก็บไว้เลยนะนี่คือความจริงหัวข้อของมันเมื่อกี้ที่เราบอกว่าหุ้นกลับตัวสัมพันธ์กับแนวรับจริงไหมพี่ครับอย่าใช้แนวรับเป็นสัญญาณกลับตัวเสมอไม่จริงเพราะหลายๆสัญญาณหุ้นมันไม่ได้ลงมากลับตัวที่แนวรับแต่เราถูกตลาดลวงไว้ว่าแนวรับแนวต้านเข้าใจยังแต่แท้จริงนะครับความสัมพันธ์ของหุ้นนะครับมันไม่ได้สัมพันธ์กับแนวรับอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็สามารถกลับตัวของมันได้ทุกกรณี ฟังโชคให้ดี ข้อที่หนึ่งจดให้ทันกันด้วยนะแล้วก็เซฟภาพนี้เก็บไว้ด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่งหุ้นขาขึ้น ถูกกดราคาลงมาเพื่อเคลียร์แรงขายแล้วดึงกลับตัวขึ้นมาใหม่ก็คือยิงขาเอ็นแปลว่าหุ้นขาขึ้นเห็นไหมครับยิงขึ้นไปกดเคลียร์ดึงกลับเดี๋ยวกดเคลียร์ดึงกลับมันจะขึ้นอย่างเป็นขาเอ็นก็คือขึ้นอย่างฟันปลาอันเนี้ยหุ้นขาขึ้นดังนั้นข้อเนี้ยถือว่าดีมาก จะทำกำไรให้พี่ได้ง่ายมากถ้าประเภทว่าลงไปแล้วเนี่ยยกขึ้นกดลงแล้วกลับตัวดึงกลับหรือกลับตัวตรงเนี้ยในหุ้นขาขึ้นยิ่งเซ็ตเป็นขาขึ้นหุ้นตัวนี้จะไปได้ไกลเพราะธรรมชาติของหุ้นยกกดยกกดขึ้นอย่างฟันปลาไปเรื่อยๆหรือขึ้นอย่างสายฟ้าไปเรื่อยๆเข้าใจไหมครับดังนั้นนะครับการกลับตัวตรงนี้มันไม่ได้มีแนวรับแต่มันแค่อะไรยกราคาขึ้นมาพักตัวหนึ่งวันแดงหนึ่งแท่งหรือพักตัวสองวันสามวันเนี่ยครับแดง สองสาม แท่งแล้วก็เคลียร์แรงขายชัดมันก็อะไรยกขึ้นไปต่อก็ได้ แต่ด้วยความมันเป็นหุ้นขาขึ้นยิ่งต้นเทรนขาขึ้นหรือกลางเทรนมันจะขึ้นไปต่อได้ไกล ยิ่งเซ็ตเป็นขาขึ้นดังนั้นข้อนี้ การกลับตัวมันเป็นการกลับตัวที่เคลียร์ เคลียร์แรงขายพักตัวหนึ่งวันสองวันแล้วก็ยิงขึ้นไปใหม่อันนี้คือการกลับตัวไม่ได้สัมพันธ์กับแนวรับ ดังนั้นการกลับตัวไม่จำเป็นต้องสัมพันธ์กับแนวรับสัมพันธ์กับวัตถุประสงค์ในการเช็คหน้างานว่าแรงขายหมดไหมถ้าแรงขายหมดทำขึ้นได้เลยก็คือการพักตัวเพื่อเคลียร์แรงขาย ข้อที่สอง หุ้นขาขึ้นเหมือนกันหุ้นขาขึ้นถูกกดราคาลงมา แล้วเด้งกลับตัวมันก็กลับตัวเหมือนกันเห็นไหมที่ต้านเก่าไม่หลุดกรอบยิงขาเอ็นหมายความว่าหุ้นขาขึ้น เห็นไหมครับ หุ้นขาขึ้น กดราคาลงมากดราคาลงมาแล้วเด้งกลับที่ที่ครับแล้วเด้งกลับที่แนวต้านเก่าฟังไว้ก่อนนะก่อนที่หุ้นมันจะขึ้นมันจะจ่อต้านก่อนจริงไหมครับจ่อต้านแล้วทำ breakout ไล่แท่งเขียวไปหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งนี่คือแนวต้านนะทะลุแนวต้านขึ้นมาหนึ่งแท่งสองแท่งแล้วมันก็กดเคลียร์ บางครั้งนะครับในข้อหนึ่งกดเคลียร์ลงมานะครับพักตัวหนึ่งวันสองวันมันก็ไม่ถึงต้านเก่าเพราะกฎของต้านเก่าจำได้ไหม แนวต้านคือแนวรับใหม่เสมอเข้าใจยังบางครั้งนะครับมันแค่พักตัวถ้าเป็นข้อหนึ่งพักตัวแค่หนึ่งวันสองวันแล้วก็ยิงขึ้นไปเลย แต่กรณีนี้นะครับมันยิงทะลุต้านขึ้นไปหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งแล้วกดเคลียร์ลงมานะครับ สามสี่ วันเคลียร์ลึกแต่มาแตะที่อะไรแนวต้านเก่าที่มันเคยโผล่ขึ้นไปเนี่ยครับแนวต้านนะโผล่ขึ้นไปโผล่ขึ้นไปแท่งเขียวปั้งปั้งปั้งแล้วก็กด แดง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 กี่วันไม่รู้นะครับแล้วมาแตะที่อะไรแนวต้านที่มันเคยโผล่ ดังนั้นจึงมีกฎที่ว่าแนวต้านใหม่ของมันตรงนี้เห็นไหมครับเท่ากับแนวต้านกับแนวรับเก่าเอาไหมแนวต้านเก่าเท่ากับแนวรับใหม่ เห็นไหมครับนี่คือแนวต้านยิงขึ้นไปปั้งปั้งปั้ง แล้วกดเคลียร์ลงมามาถึงแนวต้านที่มันเคยทะลุขึ้นไปเข้าใจไหมแนวต้านอันเนี้ยมันเลยกลายเป็นแนวรับใหม่เข้าใจไหมครับแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนี่คือในข้อที่สองของหุ้นขาขึ้นมันก็อะไรไม่หลุดกรอบก็คือทะลุต้านขึ้นมาเห็นไหมครับไม่หลุดกรอบเห็นไหมครับราคาเคลียร์ลงมาก็มาแตะแนวต้านเห็นไหมครับแล้วก็ยิงขา เอ็น ขึ้นไปต่อ กับข้อที่สาม หุ้นถูกกดราคาลงมาแล้วเด้งกลับตัวที่แนวรับเก่า ไม่หลุดกรอบไม่หลุดโลเก่าก็หมายความว่า นะครับ มันเคยทำโลเดิมไว้ตรงนี้ ยกราคาขึ้นไปจะจ่อต้านทะลุต้านหรือไม่ยิงขึ้นไปแล้วราคาถูกทุบล่วงลงมาลงมาแล้วสุดท้ายนะครับมามาถึงอะไร โลเก่าแนวรับโลเก่าจะเป็นแนวรับอยู่เสมอจริงไหมครับมาเด้งกลับที่โลเก่าเข้าใจไหมด้านซ้ายมือเห็นไหมครับในจุดต่ำสุดโลคือจุดต่ำสุดแล้วเด้งกลับขึ้นไปอันอย่างเงี้ยมันย่อลึกฟังไว้ก่อนนี่คือแนวรับนะ มันมันเคยลงมาแล้วลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับที่แนวรับแล้วเด้งกลับไปนะครับไอโลตรงนี้จุดกลับตัวนี้มันจะกลายเป็นแนวรับเสมอแล้วเด้งกลับไปจ่อต้านทะลุต้านขึ้นไปหรือไม่ไม่รู้แล้วมันใดนะครับมันกดเคลียร์ลงมาลึกๆๆๆแล้วสุดท้ายนะครับมันไม่ทำโลใหม่มาใกล้เคียงกับโลเก่าที่มันเคยทำต่ำไว้ด้านซ้ายมือ แล้วมันก็เด้งกลับมันก็เลยเข้าที่ว่าหุ้นถูกกดราคาลงมาแล้วเด้งกลับที่แนวรับเก่าเห็นไหมครับ ไม่หลุดโลเก่าเห็นไหมครับนี่คือการกลับตัวของแนวรับดังนั้น ความชัดเจนจริงๆของหุ้นกลับตัวแนวรับส่วนใหญ่มันจะอยู่ข้อนี้ ส่วนใหญ่อยู่ข้อนี้แต่หุ้นกลับตัวไม่ได้กลับตัวที่แนวรับอย่างเดียวมันกลับตัวเพราะเห็นแล้วว่าเคลียร์แรงขายได้เคลียร์รายย่อยหรือเม่าที่ขึ้นรถมาหนักๆออกได้ มันไม่ต้องลงมาถึงแนวรับมันก็กลับตัวได้เช่นกันเห็นไหมครับนี่คืออยากที่อยากจะอธิบายกับข้อต่อไป หุ้นที่ราคาร่วงลงมาตามเซ็ตที่ร่วงก็คือสถานการณ์นี้เมื่อเซ็ตกลับตัวหุ้นก็จะกลับตัวขึ้นมาตามเซ็ตเห็นไหมครับหุ้นตัวนั้นลงไปถึงแนวรับแนวต้านไม่สำคัญแล้ว มันลงมาแค่ไหนมันยังลงมาไม่ถึงแนวรับหรือลงทะลุแนวรับไปก็จริงแต่เซ็ตกลับตัวแต่ต้องบอกไว้ก่อนหุ้นตัวนี้นะครับมันต้องลงมาตาม SET SET กลับตัวมันก็มีสัญญาณกลับตัวตามเซ็ตดังนั้นการกลับตัวตรงนี้มันจะมีแนวรับรองหรือไม่รองไม่สำคัญเพราะเซ็ตเป็นแนวรับพิเศษให้กับมัน เข้าใจในข้อนี้ไหมตอนนี้นะครับเซ็ตกำลังจะเหมือนสัญญาณกลับตัว นะหุ้นที่มันเคยร่วงลงมาตาม SET SET มีแท่งเขียวสองแท่งเห็นไหมครับวันพฤหัสวันศุกร์หุ้นก็เริ่มมีแท่งเขียวสองแท่งก็เริ่มเป็นสัญญาณกลับตัวยิ่งหุ้นในเซ็ตร้อย พอนึกภาพออกไหมไอ้หุ้นที่กลับตัวนี่มันจะกลับตัวที่แนวรับของหุ้นตัวนั้นไม่สำคัญเพราะเซ็ตกำลังสร้างแนวรับพิเศษที่เป็นแนวรับที่ไม่ใช้โลแต่แนวรับพิเศษเรียกว่าแนวรับกลับตัวพร้อมเซ็ตดังนั้นนะครับเซ็ตกลับตัวไม่จำเป็นต้องมองแนวรับของหุ้นตัวนั้นที่เราเรียกว่าโล เพราะจุดที่เซ็ตกลับตัวแล้วหุ้นกลับตัวพร้อมกับเซ็ตโดยมีเงื่อนไขว่าตอนที่เซ็ตลงหุ้นมันลงพร้อมกับเซ็ตไหมเมื่อเซ็ตกลับตัวมันมีสัญญาณกลับตัวพร้อมกับเซ็ตไหมแสดงว่าจุดกลับตัวของเซ็ตจุดที่กลับตัวพร้อมกับเซ็ตนั่นกำลังสร้างแนวรับพิเศษที่เรียกว่าแนวรับเซ็ตกลับตัวแต่หุ้นพวกนี้ต้องลงมาตามเซ็ตแล้วมีพื้นฐานดีเป็นพื้นฐานด้วยนะมันจะกลับตัวพร้อมกับเซ็ตได้ง่ายนี่คือข้อที่สี่ ข้อที่ห้า หุ้นที่ราคาร่วงลงมาด้วยข่าวร้าย แล้วถูกดึงราคากลับตัวขึ้นมาที่กรอบเดิมหุ้นที่ประเภทลงข่าวร้ายนะครับหรือว่าหุ้นที่ตกใจต่างๆนะครับแท่งแดงปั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 ง แล้วอยู่ๆนะครับลงมาไม่ถึงแนวรับหรืออะไรต่างๆมันไม่สนใจหรอกแต่อยู่ๆนะครับถึงราคาในใจของเจ้าที่ที่โอเคแล้วครับเขาก็ดึงกลับขึ้นมา หุ้นหลายๆตัวเห็นไหมครับที่ประเภทว่ามีข่าวร้ายข่าวอย่างนั้นนะครับ ที โอ เอ เป็นไงบ้างเปิดลงมาก็ร่วงแล้วก็ดึงกลับขึ้นมาแล้วเห็นไหมอะไรอย่างนี้เข้าใจยัง ดังนั้นกำลังจะบอกว่าอะไรดังนั้นนะครับร่วงลงมาเพราะข่าวร้ายแล้วถูกดึงกลับแสดงว่าตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใช้แนวรับเลยเห็นไหมแต่ใช้อะไร ในจังหวะที่เจ้ามือหรือเจ้าของหุ้นเขามองแล้วว่าควรจะดึงกลับควรจะไม่ลงแค่ไหนแสดงว่ามันเป็นแนวรับ คนหลังกราฟ ส่วนใหญ่นะครับลงมานะครับเขาจะเบรกไว้แล้วก็ไล่ดึงกลับขึ้นมาเลยพวกนี้เห็นไหมครับเพื่อไม่ให้หุ้นมันเสียราคาหรือเสียทรงเห็นไหมครับดังนั้นพวกนี้ที่ร่วงลงมาแรงๆด้วยข่าวร้ายอยู่ๆนะดึงกลับนะครับดึงราคากลับตัวขึ้นมามันก็ไม่ได้ใช้แนวรับนะ แสดงว่าหุ้นกลับตัวกับแนวรับสัมพันธ์กันบางกรณีแต่ไม่ทุกกรณีของหุ้นกลับตัวจำเอาไว้ ข้อต่อไป หุ้นที่ราคาร่วงลงมาแล้วถูกเบรกด้วยการตั้งบิดรับซื้อเติมบิดตลอดนะครับก่อนจะดึงราคากลับตัวขึ้นมาเห็นไหมก็ประเภทที่ว่าหุ้นถูกราคาร่วงลงมานะครับเจ้าบอกว่ากูพอละไม่ให้ลงละกูตั้งบิด ใครเทขายกูซื้อหมดแสดงว่าเทขายเท่าไหร่นะครับเติมบิดมาตลอดไม่ให้ลง แสดงว่าเมื่อเขาเก็บที่ราคานั้นราคาหุ้นจะไม่ร่วงอีกแสดงว่าเขาก็จะกลับตัวดึงราคากลับตัวขึ้นมาใหม่เข้าใจยังเพราะลงไปตั้งโต๊ะรับซื้อหุ้นการตั้งบิดราคาร่วงลงมาแล้วก็เติมบิดตลอดใครโยนขายขึ้นมานะครับบิดหายก็เติมเติมเติมไอ้อย่างเงี้ยแปลว่าตั้งโต๊ะรับซื้อจำให้มั่นเลยนะครับผม เห็นไหมมันก็กลับตัวเพราะตั้งโต๊ะรับซื้อเมื่อตั้งซื้อราคาเนี้ยราคาจะร่วงลงอีกเหรอยาก เข้าใจไหมเคลียร์ไหมไม่เคลียร์เพราะก่อนหน้านี้มันเคลียร์มาแล้วแล้วตั้งโต๊ะเติมบิดมาอย่างนี้นะแปลว่าอะไรเขาจะดึงราคาให้มันกลับตัวขึ้นมาแค่นั้นเองอ่ะข้อต่อไป อันนี้เราจะเจอเยอะมากในช่วงนี้นะ หุ้นขาลง ที่เจ้ามือดึงยกราคาหลอกว่ากลับตัว ขึ้นมาในรอบสั้นๆเพื่อปล่อยของเช่น หุ้นขาลงคือหุ้นที่มันจบรอบแล้วยิ่งเซ็ตร่วงด้วยนะนี่คือยอดกราฟนะครับเป็นขาลงลงมาแล้วเจ้าก็ยิงแท่งเขียวสวนเห็นไหมครับเหมือนมันกลับตัวเข้าใจไหมแท่งเขียวปั้งปั้งปั้งแล้วสุดท้ายก็ยืนปล่อยของแล้วก็ทุบร่วงอีก แสดงว่าหุ้นขาลงเหมือนหลอกกลับตัวแต่จริงๆไม่ได้กลับตัวหลอกยกราคาขึ้นมาแล้วปล่อยของปล่อยของได้ก็โรยลงไปต่อแล้วก็ยิงราคาขึ้นมาต่อเข้าใจไหมมาเก็บสั้นๆแล้วก็ยิงราคาขึ้นไปต่อเข้าใจไหมแล้วก็ปล่อยของต่อแสดงว่าถ้าเราเห็นว่าหุ้นขาลงสังเกตไหมลงยิงขึ้นแล้วก็ลงต่อยิงขึ้นแล้วก็ลงต่อยิงขึ้นแล้วก็ลงต่อไอ้อย่างเงี้ย เป็นการยกราคาหลอกเห็นไหมครับหลอกกลับตัวหรือกลับตัวหลอกดังนั้นหุ้นขาลงส่วนใหญ่จะกลับตัวหลอกเพราะเป็นการแกล้งยกราคาขึ้นมาหลอกว่ากลับตัวแต่แท้จริงหลอกขึ้นมายืนปล่อยของอีกเฮือกหนึ่งแล้วก็ปล่อยร่วง เห็นไหมครับ ทั้งหมดตรงนี้ นี่คือคำว่าหุ้นกลับตัวนี่คือปัจจัยทั้งหมดที่หุ้นจะกลับตัวได้ แต่ที่กลับตัวแนวรับชัดๆนะครับก็คือข้อที่สามเห็นไหมลงมาแนวรับเก่าเห็นไหมครับอย่างนี้ก็กลับตัวแต่ข้อที่สองเสมือนแนวรับเพราะอะไรไหมต้านเก่าก็เป็นรับใหม่อ่ะเราก็ยังพออนุโลมแสดงว่าสองแนวรับจริงๆจะอยู่แค่ประมาณนี้แต่กรณีที่หนึ่งนะครับมันอยู่ที่ว่าเคลียร์แรงขายพอแล้วเห็นชัดเจนแล้วเขาก็ทำต่อไม่จำเป็นต้องลงมาถึงแนวรับหรือแนวต้าน ขึ้นลงตามเซ็ตก็ไม่จำเป็นต้องมีแนวรับหรือ low ของหุ้น ราคาร่วงลงมาด้วยข่าวร้ายนะครับแล้วถูกดึงกลับไอ้อย่างเงี้ยมันอยู่ที่เจตนาที่เขาวางแผนของเจ้าไว้เพราะก่อนจะทุบร่วงเจ้าจะมีราคาอยู่ว่าให้ร่วงลงราคาไหนแล้วดึงกลับราคาไหน ราคาร่วงลงมาถูกเบรกด้วยการตั้ง bid นะครับก็แต่ว่าตั้งโต๊ะรับซื้อรับซื้อเสร็จนะครับไม่มีแรงไม่มีแรงเทขายแล้วเขาก็ดึงกลับนะครับเป็นหุ้นกลับตัวขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง เจ้ามือหลอกยกว่ากลับตัวหลอกกลับตัวเข้าใจไหมแต่แท้จริงแล้วนะครับหลอกขึ้นมายืนแล้วก็ปล่อยของแสดงว่าการกลับตัวทั้งหมดของหุ้นกลับตัวมีแค่ใช้คำว่า เจ็ดเงื่อนไขนี้เท่านั้น และในเจ็ดเงื่อนไขนี้นะครับสี่ข้อนี้ เป็นสี่ข้อที่ค่อนข้างปลอดภัยปลอดภัยที่สุดนะครับข้อหนึ่งกับข้อสอง ข้อสามข้อสี่ก็ยังถือว่าปลอดภัยแต่ปลอดภัยสุดสำหรับโชคหุ้นขาขึ้นเห็นไหมเน้นขาขึ้นเห็นไหมครับปลอดภัยที่สุดนะครับคือข้อหนึ่งกับข้อสองแล้วก็รองลงมาก็คือข้อสามกับข้อสี่กับตัวแนวรับกับเซตกับตัวเห็นไหม ตอนนี้นะครับรูปแบบในการเล่นของเรานะครับในการคัดหุ้นมาวันนี้เป็นหุ้นที่ร่วงลงมาตามเซตเมื่อเซตกลับตัวหุ้นก็กลับตัวขึ้นตามเซตดังนั้นตอนนี้วันนี้เรากำลังคัดหุ้นมาในรูปแบบข้อที่สี่นะ พอเข้าใจภาพไหมแต่สามข้อตรงนี้ มันต้องเก่งแล้วนะครับประเภทที่ว่าไม้ตกใจหรือข่าวร้ายหรือหุ้นที่ร่วงลงมานะครับอ่าน bid offer ออกว่าตั้งโต๊ะรับซื้อก็คืออ่าน bid แรงขายเท่าไรเติม bid ไม่ให้ลงเข้าใจไหมครับเนี่ยเราก็ต้องอ่านให้ได้กับหุ้นขาลงนะครับที่กลับตัวหลอกแล้วสุดท้ายก็ยืนปล่อยของแล้วก็ลงต่อแสดงว่าไอ้กลับตัวหลอกนะครับจะเป็นหุ้นขาลง ดังนั้นหุ้นขาลงไม่ควรเล่นเพราะจะเจอกลับตัวหลอกแล้วก็ทุบเคลียร์ลึกกว่าเก่าไอ้อย่างนี้อันตรายแสดงว่าตรงเนี้ยมันสำคัญมากพี่ต้องจำให้แม่นแต่ อย่าหลงประเด็นนะสัญญาณของหุ้น ที่กลับตัวตามรอบ จะมีแท่งเขียวเบรกเขียวย้ำและเขียวกลับตัวนี่คือสัญญาณของตามรอบนะดังนั้นถ้ากลับตัวเพื่อเคลียร์แรงขาย ขาขึ้นและเคลียร์แรงขายพักตัวหนึ่งวันสองวันไม่มีเขียวเบรกเขียวย้ำนะต้องบอกไว้ก่อนหรือกลับตัวลงมาแนวต้านนะครับมันก็ไม่มีเลยนะในข้อที่สองเพราะมันอาจจะพักตัวหนึ่งวันสามวันสี่วันห้าวันแดงลงมาก็จริงนะแล้วมาแตะแนวต้านเด้งกลับเป็นเขียวใหญ่เลยก็ได้เขียวใหญ่เป็นเขียวกลับตัวเลยก็ได้ไม่ต้องมีเขียวเบรกเขียวย้ำแต่การมีเขียวเบรกเขียวย้ำนะครับส่วนใหญ่นะครับมันจะกลับตัวลงมานะครับที่แนวรับเก่านะครับมันจะเริ่มมีเขียวเบรกเขียวย้ำ แนวรับเก่านะครับ จะมีเขียวเบรกเขียวย้ำกับเซตกลับตัวเซตเริ่มเบรกนะครับหุ้นก็เริ่มเบรกเขียวเบรกเขียวย้ำแสดงว่าเขียวเบรกเขียวย้ำจริงๆนะครับจะเจอชัดเจนในสองข้อตรงนี้คือแนวรับกับกลับตัวตามเซต เห็นไหมครับอย่างอื่นตรงนี้นะครับเขียวเบรกเขียวย้ำไม่ถ้าราคาร่วงตามข่าวหรือไม้ตกใจที่ราคาร่วงแรงๆนะครับไม่มีเขียวเบรกเขียวย้ำนะต่อเขียวขึ้นมาเลยนะครับกลายเป็นเขียวกลับตัวเลยนะครับผมกับราคาร่วงลงมานะครับตั้งโต๊ะรับซื้อเวลาตั้งโต๊ะรับซื้อเสร็จนะครับเขาไม่ค่อยๆไล่นะครับเขียวเบรกเขียวย้ำนะเขาสวนกลับขึ้นมาอย่างนั้นเลยเพราะเขาเบรกด้วยการขวางบิดก็คือตั้งบิดเพื่อรับซื้อเขาเลยไม่ต้องมีเขียวเบรกและเขียวย้ำเข้าใจตรงนี้ไหมดังนั้นเขียวเบรกนะครับเขียวย้ำเขียวกลับตัวจะมีในนะครับจะมีในสองข้อนี้เบรกแนวรับเห็นไหมครับกลับตัวแนวรับกับกลับตัวตามเซตเราจะเห็นคำว่าเขียวเบรกเขียวย้ำชัดเจน แต่ในกรณีอื่นๆนะครับเป็นยิงแท่งเขียวกลับตัวสวนได้เลยไม่จำเป็นต้องมีแท่งเขียวเบรกหรือเขียวย้ำยิงเขียวกลับตัวขึ้นมาได้เลยเห็นไหม หุ้นกลับตัวไม่จำเป็นต้องมีแนวรับ เพราะหลายๆปัจจัยของคำว่ากลับตัวกลับตัวตรงนี้นะครับไม่ได้ใช้แนวรับ แต่กลับตัวแนวรับนะครับมันใช้แค่ข้อที่สามเป็นส่วนใหญ่ เริ่มเห็นภาพอย่างว่า อย่ารอสัญญาณหุ้นกลับตัวแนวรับ อย่างเดียวเพราะตอนนี้ตลาดเชื่อว่าหุ้นต้องกลับตัวที่แนวรับแต่จริงๆนะครับถ้าเราถอดคำว่าจุดกลับตัวมันกลับตัวได้หลายสาเหตุเข้าใจไหมดังนั้นแต่รายย่อยนะครับหรือเมาไม่ได้มีความรู้ในตลาดจะเชื่อในสิ่งที่ตลาดลวงเอาไว้ว่าแนวรับเป็นจุดกลับตัวนั้นก็จะแห่นะครับจ้องที่แนวรับเป็นส่วนใหญ่สุดท้ายแนวรับเป็นจุดพิฆาตหรือลานประหารเคลียร์ลึกหลุด stop loss หลุดแนวรับแล้วดึงกลับต่างหาก บางครั้งเข้าหุ้นแนวรับ เดินให้ช้าลง พี่อาจจะเจอ soulmate คู่ชีวิตที่ดีก็ได้นะแต่ตอนนี้กำลังจะบอกพี่ว่าหุ้นที่กลับตัวไม่จำเป็นต้องเบรกแนวรับแล้วกลับตัวมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้กลับตัวก็ได้ดังนั้นอย่าเฝ้าหุ้นแค่แนวรับแล้วกลับตัว แต่จงมองปัจจัยสัมพันธ์ของมันว่าหุ้นกลับตัวนั้นมันมีความสัมพันธ์กับอะไรบ้างที่เป็นเงื่อนไข เซ็ตขาขึ้นหุ้นกลับตัวได้ง่ายเซ็ตขาลงหุ้นก็ร่วงง่ายแค่นั้นเองครับผมดังนั้นนะครับสี่ข้อนี้สำหรับพวกพี่นะครับได้แต่ถ้าเก่งแล้วนะครับก็มาอ่านข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดให้ได้แต่ข้อเจ็ดนะครับในหุ้นขาลงโชคเน้นเลยนะหุ้นขาลงนะครับเจ้ามือจะหลอกอะไรนะครับกลับตัวหลอกเพื่อยกขึ้นมาแล้วปล่อยของประเภทพี่เห็นไหมราคาลงมาแล้วยิงแท่งเขียวสวนแล้วก็ลงต่อเข้าใจยังไอ้อย่างเงี้ยกลับตัวหลอกกลับตัวหลอกจะอยู่ในหุ้นขาลงดังนั้นหุ้นขาลงอันตรายถ้าจะรวยและได้กำไรเน้นหุ้นขาขึ้นยิงขึ้นไปกดเคลียร์แล้วยิงต่อ ยิงขึ้นไปกดเคลียร์แต่ลึกหน่อยลงมาแนวต้านเห็นไหมครับแล้วก็ยิงขึ้นไปต่อพวกนี้มันทำเงินได้ง่าย จำความสัมพันธ์ของกลับตัวตรงนี้ให้ได้ว่าตอนนี้สถานการณ์อย่างเงี้ยเราควรเล่นอะไรตอนนี้นะหุ้นที่โชคคัดมาให้พี่เป็นหุ้นเซ็ตร้อยเป็นหุ้นที่ราคาร่วงมากลับตัวตามเซ็ตนะครับผม
โชคแนะนำนะครับที่ทุกท่านควรตามเข้ารายกลุ่มของโชคที่เอาไว้แจกหุ้นให้หุ้นคัดหุ้นมาให้ให้พี่ไปเตรียมเล่นถึงเวลาแล้วนะครับที่พี่จะต้องสำเร็จจากการเล่นหุ้นและเรียนรู้หน้างานจริงจากการเล่นหุ้นไปพร้อมกับโชคอย่าลืมนะครับกดเข้ารายกลุ่มใต้คอมเมนต์ของ YouTube โชคจะแปะไว้ให้นะครับผม